เมนูวันนี้ผัดกะเพราปลานิลพริกแห้ง นี่พริกแห้งกระเทียมตำเข้ากัน กะเพรา ต้นหอม แซ่บๆ เลยครับวันนี้ มาครับ ก็มาทำกันนะครับเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไป ผัดให้มันหอมๆ จักหน่อยนะครับ ผัดให้มันหอมๆ ก่อน พอหอมแล้วก็ใส่ปลานิลลงไปนะครับ ก็ผัดปลานิลใส่ให้มันเข้ากับเครื่องนะครับ พอเนื้อมันผัดเข้ากันแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ ครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ครับ ก็รอให้มันเดือดจักหน่อยนะครับ นะครับ พอปลาใกล้จะสุกแล้วค่อยมาปรุงเครื่องกันนะครับ ก็มาปรุงเครื่องกันครับผม ใส่ผงนัวครับ น้ำตาลนะครับ ซอสปรุงรส ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยนะครับ น้ำปลานะครับ นิดหนึ่ง มาคั่วเข้ากันทีนี้ครับ จะคั่วแรงนะครับ เดี๋ยวปลามันจะเละ ไม่ต้องผัดนานนะครับ ชิมดูเมื่อกี้รสชาติอร่อยพอดีเลยครับ นะครับ พอสุกแล้วครับ มาใส่อันนี้ครับ ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราต้นหอม พอเข้ากันเลยครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ ตักใส่จานเลย ครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ผัดกะเพราปลานิลพริกแห้งนะครับ สีสันเผ็ดจวดจ้าดเลยนี่ครับ มาเด้อครับ มากินด้วยกันเด้อ